อ่ะมาอีกหนึ่งสาวนะคะ สาวสวยคนนี้นะคะ สาวใต้น้องเบน
เออ คนนครสิ
บุญญพรนี่แหละค่ะบอกเลยนะคะ
อืม
เคลื่อนไหวแล้วหลังโดนนะคะดราม่าถ่ายรูปท่ายากไม่เคารพแม่ย่านาง
อืม เออ
ก็มีการโพสต์ท่านะคะเขาบอกว่าเป็นท่ายากนี่เป็นไงคะคุณคะเอาเท้านะคะไปอยู่ที่คอนโซลรถแล้วก็แบบว่ามีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะว่ามันไม่เหมาะสมเพราะเชื่อว่ารถทุกคันมีแม่ย่านางทำแบบนี้ไม่ดูน่ารักแม่ย่านางคงหายไปหมดนะคะขณะที่หลายคนมองว่าเป็นความเชื่อของใครก็แบบว่าของใครก็แบบว่าบางคนก็ไม่ถือไง
อืม เออ อืม อืม เออ
แล้วอีกอย่างก็เป็นรถส่วนตัวของน้องเขาย่อมมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่
เออ
9 มกราคมที่ผ่านมาค่ะเบนซ์นะคะก็มีการเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะหลังมีกระแสดราม่าได้โพสต์ภาพเซ็กซี่ขนาดหย่อนขาเล่นน้ำอยู่ริมสระนี่พร้อมเขียนแคปชั่นว่าห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆเรื่องงานยุ่งจะตายไปวันๆรับโชคปีขานนะคะ
อืม
ขณะที่บางคนก็มาแซวนะพี่เบนซ์อย่าเอาเท้าวางบนน้ำนะครับเดี๋ยวดราม่าเจ้าแม่คงคาและบางคนก็มาให้กำลังใจดราม่าที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของเบนซ์ทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครก็แบบว่าทำไปสวยๆก็ทำต่อไปนะคะ
เออคือสวยๆของฉันน่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าภาพเหล่านี้ก็คือตั้งใจที่จะเพื่อจะโปรโมทละครล้านดอกงิ้วที่น้องเบนเล่นก็คือความแรงของละครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าช็อตเด็ดๆจริงๆแล้วดาราเนี่ยหลายๆคนนะก็เคยถ่ายนะบางคนก็เคยยืน
ถูก ยืนบนฝากระโปรงรถก็มี
ยืนบนกระโปรงรถก็มีก่อนหน้านั้นมีดาราหลายคน
หรือว่านั่งค่อมรถก็มีเนาะหลายหลายหลายกระแส
อ่าแต่แล้วแต่ว่าใครจะนับถือแบบไหนเพราะว่าบางคนเนี่ยมันต่างความคิดไงอย่างที่บอกบางคนเขาไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็คือพาหนะ
อืม
อย่างหนึ่งที่สามารถโพสต์อะไรยังไงก็ได้แต่บางคนไม่ได้เลยเหมือนพี่อ่ะเหมือนเราอ่ะตอนที่เวลาเราไปเที่ยวภูเก็ตหรือเวลาไปเที่ยวทะเลอ่ะแล้วเวลานั่งเรือไปข้างนอกอ่ะแล้วตรงหัวเรือ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ อืม อ่ะ
แล้วทีนี้เราไปทะเลเนี่ยเราก็จะใส่ชุดว่ายน้ำผู้หญิงก็จะโป๊ะโป๊ะแล้วจุดที่ถ่ายรูปแล้วสวยที่สุดก็คือตรงหัวเรือ
ค่ะ ถูกต้อง หัวเรือ
หัวเรือแล้วก็ต้องยกขาแล้วก็อีกขาหนึ่งก็เหยียบไปตรง
ค่ะ อืม
เข้าใจไหม
บางทีเนี่ยเขามีแม่ย่านางของเรือ
แต่บางคนก็บอกว่ามันมีแม่ย่านางแต่บางคนก็ไม่ถือเพราะมันเหมือนการถ่ายแบบมันคือแบบ
ใช่ ค่ะ เออ
เหมือนเรือยอชต์อะเรือยอชต์ก็คือฝรั่งอะ
ค่ะ
แต่ถ้าพี่เข้าใจได้นะว่าถ้าเป็นเรือพายหรือเป็นเรือแข่งเรือแบบไทยๆอะเพราะว่าเวลาเรือไทยๆเนี่ยเขาจะมีแม่ย่านางเรือ
ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เคยได้ยินเพลงแม่ย่านางไหมเออแล้วก็จะมีการกล่าวว่าอันนั้นอะ
อ๋อ ค่ะได้ยิน อืม
ห้ามห้ามข้าม
ใช่ค่ะ
เออมันก็แล้วแต่
เออ
ว่าหรือว่าลำนั้นผลิตมาจากที่ไหน
ก็ต้องแบบว่าอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าภาพที่น้องเนี่ยโปรโมทเนี่ยอย่างที่พี่ชายบอกอาจจะเป็นเรื่องจากละคร
เออ อืม อืม ใช่
แล้วก็เอาภาพมาโปรโมทนะคะก็แบบว่าเรื่องร่านนะคะ
เออ
เรื่องร่านนะคะของช่อง 8
ก็คือให้ character มันคุมอะไรอย่างงี้
ให้มันอยู่เนาะเออ
ให้มันอยู่ในตรงคำว่าล้านอ่ะ
ใช่
เออ
นะคะ
น้องเล่นเรื่องล้านจะให้น้องไปนั่งพับเพียบมันก็ไม่ล้านไงคะ
เออนะยังไงก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้น้องเบนนะตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจหลายอย่างทำคอลลาเจนออกมาแล้วก็มีธุรกิจหลายๆตัวนะคะเบนก็ถือว่าเป็นเด็กใต้คนนคร
เออ เออ ใช่คนบ้านเดียวกับพี่
ขยันขยันมากน้องเบนขยันมาก
เออ ขยันจริงๆทำทุกอย่างแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอิสระไปเล่นละครได้ทุกช่องแล้วหลายช่องเลย
นะคะ เออ หลายช่อง อ่ะ
แล้วก็เป็นดาราเจ้าบทบาทมากเลย
จริงค่ะเคยร่วมงาน
แต่นางก็น่ารักเนาะและเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าอะไรก็สวย
เคยร่วมงานกับน้องอยู่นะคะเรื่อง
อืม
เร่รันจวน
อ๋อ
เคยร่วมงานกับน้องตอนที่น้องออกหมดสัญญาช่อง7ใหม่ๆก็
อ่า
น้องก็ทำงานดีแล้วก็แบบว่าตั้งใจทำงานเนาะน่ารักค่ะอ่ะ
ใช่แต่คุณสังเกตไหมดาราที่พอเป็นอิสระเนี่ย
ค่ะ
จะตั้งใจทำงานมากคือจริงๆเขาตั้งใจอยู่แล้วนะแต่คือมันมีความรู้สึกว่า
อืม เออ
พอมันเป็นอิสระเนี่ยมัน active มากขึ้นเพราะว่าเขาจะต้องงานจะต้องวิ่งชนเขา
อืม ถูก
แต่ถ้าเป็นอยู่ในค่ายอยู่ช่องเนี่ยก็คือจะแสดงตามออเดอร์
ใช่ช่อง
คือช่องจะส่งให้ช่องจะส่งเรื่องให้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแต่บางเรื่องช่องส่งไปให้แล้วเนี่ยจะไม่เล่นก็ไม่ได้
โอ้ใช่
ถ้าไม่เล่นปุ๊บก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นทันที
มีดาราคนหนึ่ง
เออ
ออกจากช่องน้อยสีเป็นนักแสดงผู้ชาย
เออ เออ
แล้วบอกว่าออกมาปั๊บนางมีละครทีเดียว9เรื่อง
ใช่
โอ้โหเนี่ยบอกว่าตอนที่น้องอยู่ช่องน้อยสีนะน้องก็บอกว่าจะมีละครแบบว่าประมาณแบบปีหนึ่งอะเรื่องหนึ่งสองเรื่องไม่เกินนี้หรอกพี่
ใช่ อ่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่พอผมหมดสัญญาผมออกมาผมมีทีเดียว9เรื่องอะพี่จุ๊บแจง
เออเขา
ผมไม่เชื่อเลยว่าผมแบบจะมีต้อง9เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เราก็เลยหันมามองดูตัวเราเอง
ๆเออตัวเราก็คุณก็อิสระมาตั้งนานแล้วนี่
<laughs>